สวัสดีค่ะไนท์ค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าค่ะเพื่อนๆค่ะพอดีไนท์ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะของอ่าคุณปริชาติหรือเปล่านะจากนอร์เวย์นะเขาก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเล่านะเล่าประสบการณ์นะเขาคนอื่นมาเล่าเล่าประสบการณ์ของคนอื่นอีกทีนะเพื่อนๆขานะก็คือเรื่องก็มีว่าคือพี่เกี่ยวกับคนอ่าเขาได้ได้สามีต่างชาติแล้วกันนะเพื่อนขาเนาะแล้วก็ได้ไปสร้างบ้านซื้อรถไว้ที่ไทยแต่ก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างนะครับเพื่อนขาทำไมถึงเป็นเช่นนี้เดี๋ยวเรามาอ่าเมาท์มอยกันนะคะเรามานั่นคือเล่าเล่าสู่กันฟังแล้วขออนุญาตก่อนนะนายก็ขอเล่าสู่กันฟังกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก็คือเรื่องก็มีอยู่ว่าพี่คนเนี้ยพี่คนนี้คือได้แบบว่าอ่าได้สามีต่างชาติแล้วกันได้สามีต่างชาติแล้วก็ได้มาทำงานต่างประเทศแล้วกันนะเพื่อนขาเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็ อ่าเขาเรียกอะไรอะแกก็แบบว่าได้อ่าเก็บเงินเก็บทองนะอ่าอ่าเขาเรียกอะไรสร้างบ้านนะสร้างบ้านไว้ที่อ่าสร้างบ้านที่ไทยนะเพื่อนขาอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในพื้นที่อ่าพื้นที่ของครอบครัวแล้วกันนะอยู่บ้านใกล้ๆกับแม่นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่าแม่ก็ได้เออประมาณว่าเออนะเดี๋ยวเออถ้ามาสร้างบ้านเดี๋ยวแม่ก็จะยกอ่าพื้นอ่าที่ที่ส่วนนี้จะยกให้พี่คนนี้นะเพื่อนขาพี่คนนี้คือเออทำงานเก็บเงินนะส่งเสียส่งเสียให้ทั้งอ่าเขาเรียกอะไรให้ส่งให้แม่เนี่ยส่งให้แม่เนี่ยคือทุกเดือนนะส่งให้แม่ทุกเดือนคือเดือนละหมื่นห้านะเพื่อนขาเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่งไปทำบ้านนะเพื่อนขาส่งไปทำบ้านนะครับเพื่อนขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่ก็ได้บอกว่าเออถ้ามาทำบ้านปลูกบ้านแล้วคือที่นี้คือจะยกให้พี่คนนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะแล้วก็ทำบ้านจนจนเสร็จนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขาก็ทำบ้านเสร็จก็แต่ว่าพี่พี่แกเนี่ยคือแบบว่าอยู่อยู่ต่างประเทศคือไม่ค่อยได้กลับไทยนั่นเองเพื่อนขาไม่ค่อยได้กลับไทยนะอ่าแล้วก็ได้ซื้ออ่าก็ได้บ้านก็เสร็จนะแล้วก็ ซื้อรถไว้ด้วยเพื่อนขาซื้อรถไว้ด้วยนะเพื่อนขาแต่เพื่อนขานั่นแหละถ้าบ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่มันก็พังใช่ไหมมันก็เออปลวกขึ้นว่างั้นเถอะว่านู่นนี่นั่นนะรถถ้าไม่มีใครขับเนี่ยเดี๋ยวมันก็พังนะดังนั้นอ่ะก็ก็เลยแบบว่าพี่สาวก็เลยแบบเออพี่สาวพี่คนนี้พี่สาวคนนี้คือก็ได้แบบว่า เออพูดกับน้องสาวก็ว่าเขามีน้องสาวด้วยมีน้องสาวด้วยน้องสาวก็อยู่สงสัยก็อยู่แถวๆนั้นแหละเนาะเออคือไปอ่ะไปอยู่บ้านแทนนะไปไปเฝ้าบ้านให้ว่างั้นเถอะไปเฝ้าบ้านให้ว่างั้นเถอะคือพี่สาวคือแบบว่าจะจ้างนะจะจ้างแล้วก็เสียทุกเสียทุกอย่างไม่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่าค่าเฝ้าบ้านนะค่าเฝ้าบ้านเสียให้น้องสาวด้วยนะว่างั้นเถอะเนาะส่วนรถก็คือน้องสาวคือใช้ไปเลยนะใช้ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็จะ จ่ายนะจ่ายแบบว่าเออค่าน้ำมงน้ำมันให้อืมเป็นพี่สาวที่แสนดีเป็นลูกที่แสนดีนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เออนะก็นี่แหละเพื่อนๆขาบางทีก็มันอ่าก็เรียกอะไรครอบครัวนะครอบครัวแบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆขาเนาะก็อืม ก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนว่าอยู่มาวันหนึ่งก็เวลาก็ผ่านไปหลายปีเหมือนกันเวลาผ่านไปอยู่มาวันหนึ่งพี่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 สาวคนนี้คือที่ทำงานต่างประเทศคือแบบว่าเออจะไปบ้านนะจะกลับบ้านนะจะไปบ้านเพื่อที่จะไปดูบ้านนั่นเองไปดูบ้านนู่นนี่นั่นว่าว่างั้นเถอะเนาะไปดูว่าบ้านช่องเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ได้พาสามีฝรั่งไปไปด้วยเรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นตอนนี้แหละตอนที่พี่สาวกลับบ้านไปเนี่ยพอไปถึงบ้านก็กะว่าเออนะบ้านที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะเราก็อยากไปนอนบ้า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 นนั้นนะเพื่อนบ้านที่เราสร้างมากับน้ำพักน้ำแรงของเรานั่นเองนะแต่ทำไปทำมาพอเราไปที่อ่าพอพี่สาวคนนี้ไปไปบ้านนะกลับไปที่บ้านเนี่ย ก็ได้คุยกับแม่นะเออแม่ก็คือเอ่อทีนี้เรื่องก็เลยแดงนะแม่ก็บอกว่าที่ส่วนนี้อ่ะที่ส่วนที่ว่าที่บอกว่าจะให้พี่สาวคนเนี้ย ได้เซ็นยกไปให้น้องสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าที่ผืนนี้พร้อมกับบ้านเนี่ยแม่ได้ยกให้น้องสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูสิครับเพื่อนๆขาเนาะแล้วก็รถเนี่ย รถเนี่ยนายคิดว่านะนายคิดว่าคือแบบว่าเออนายพี่สาวคือน่าจะซื้อในชื่อของแม่นะชื่อของแม่นะรถนะเออก็เลยแบบว่าแม่ก็ได้เซ็นเนาะได้เซ็นยกรถเนี่ยเป็นชื่อของน้องสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงล่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้เพื่อนๆ รู้สึกยังไงอ่ะขนาดนายฟังรู้ไหมนายไปฟังครั้งแรกในในคิด แบบแบบแบบว่าคันปากมากเลยนะแต่ว่าเออนะแต่แต่ก็ ก็เข้าใจสถานการณ์นะคือถ้าเป็นน่ะถ้าอยู่ในสสถานการณ์นั้นคือแบบว่าเออเหอนะพี่สาวนี่สุดยอดจริงๆนะคือสุดทนนะ ทีนี้นะเออพี่สาวก็เออน่าจะรู้รู้ตัวแล้วแหละเออว่าอืมสงสัยจะเออสงสัยจะชวดแล้วนั้นไม่ได้อะไรนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พี่สาวก็คืออยากแบบว่าเอออยากจะนอนนะอยากจะอยากอยากนอนค้างที่บ้านตัวเองสร้างนะทำไปทำมารู้ไหมว่าว่าอะไรน้องสาวบอกว่า ผัวของน้องผัวของนางอ่ะไม่ชอบจะนอนร่วมชายคากับคนอื่นทั้งทั้งที่บ้านนั้นอ่ะเป็นบ้านที่พี่สาว อ่าส่งเงินไปทำเองกับอ่าเงินน้ำพักน้ำแรงตัวเองทั้งหมดทั้งมวลดูสิมาฟังคิดหดหูไปอีกรอบนะพี่สาวก็แบบว่าเออนะ ก็แบบว่าตัดใจแล้วแหละทีนี้ก็พี่สาวคือตัดใจแล้วนะตัดใจก็แบบว่า เออนะอ่าก็เลยแบบว่าน่าจะรู้แล้วแหละรู้แล้วว่าเออสงสัยก็คือไม่ได้อะไรทั้งหมดแล้วทั้งหมดที่ตัวเองสร้างมากับมือเนี่ยไม่ได้หมดแหละไม่ได้พี่สาวก็เออพี่สาวก็ดังนั้นพี่สาวก็ไม่แคร์แล้วกันนะพูดถึงพูดถึงไม่แคร์แล้วกันนะคือยังไงก็เออนะพูดถึงก็ยังไงก็เป็นญาติพี่น้องแม่กับน้องสาวนะพี่สาวอ่าพี่พี่คนนี้ก็คือแบบว่าเออไปพักผ่อนเสร็จก็คือกลับต่างประเทศมาทำงานปกตินะแต่เพื่อนๆค่ะตอนนี้คือจากที่พี่สาวคนนี้ได้ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเดือนละหมื่นห้าเนี่ย พี่สาวคนนี้คือใจแข็งคือแบบว่าตัดเลยนะ <laughs> ตัดแบบว่าส่งนะยังส่งให้แม่นะแต่ว่ายังส่งให้แม่ทุกเดือนเดือนละห้าพันครับเพื่อนๆครับเดือนละห้าพันเนาะส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นค่าค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่ารถค่าซ่อมค่านู่นค่านี่พี่สาว ตัดขาดไม่ยุ่งไม่ส่งไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวล ชื่อของใครก็คนนั้นไปจัดการแล้วกันนะพี่สาวคือแบบว่าเออใจแข็งนะใจแข็งเหมือนกันใจแข็งแบบว่าแบบว่าตัดเลยนะตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะเพื่อนขาเนาะถึงจะเป็นญาติพี่น้องก็เออตัดให้ขาดเลยแบบนี้คือนายชอบนายชอบที่นายนายนายมาฟังจนถึงอ่าตอนนี้คือนายสะใจเหมือนกันนะ แต่แต่น้องสาวก็แบบว่ายังตามมาโทรจิกโทรนู่โทรนี่โทรนั่นนะค่ะพี่สาวคนนี้ก็คือแบบว่าบล็อกไปทุกทางเลยนะก็ก็คือสร้างสร้างสร้างเฟซใหม่มานู่นนี่นั่นเพื่อที่จะมาโทรนะบอกว่าเออทำไมไม่ช่วยทำไมเธอเป็นคนใจดำแบบนี้ทำไมไม่ช่วยฉันมีปัญหารถพังนะเธอต้องซ่อมนะเธอต้องส่งเงินให้ฉันนู่นนี่นั่นน้องสาวก็อืม เออแล้วก็คืออ่าเขาเรียกอะไรพื้นหลังของน้องสาวคือน้องสาวคือมีอาชีพแบบว่าแบมือขอเงินมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเพื่อนขานะน้องสาวก็คือจบปริญญานะน้องสาวเนี่ยจบปริญญาตรีนะเพราะพี่สาวส่งส่งส่งให้เรียนนะแล้วก็พี่พี่คนนี้คือแค่จบแค่ป หกนะจบแค่ป หกแต่มาได้ผัวฝรั่งแล้วก็มาทำงานต่างประเทศนั่นเองเนาะดูสิมีอาชีพขออย่างเดียวขอนั่นขอนู่นขอนี่ขอนั่นนั่นนี่แหละ จนเรื่องราวผ่านไปก็เออนะสักพักแล้วกันนะทีนี้ ผู้เป็นพ่อนะผู้เป็นพ่อของผู้เป็นพ่อเนี่ยจากที่ไม่ค่อยได้ติดต่อกับพี่สาวคนเนี้ยเขาได้โทรมาหาพี่สาวนะบอกว่าเออมาหาหน่อยนะมีเรื่องนะมีเรื่องนะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะนู่นนี่นั่นพี่อ่าพี่สาวคนนี้คือแบบว่าเอะใจนะว่าสงสัยจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อปกติคือจะไม่ค่อยอย่ายุ่งวุ่นวายนะแต่คือ มาครั้งนี้คือพ่อพ่อได้ติดต่อพี่สาวไปนะพี่สาวก็ได้กลับไปไทยนะกลับไปไทยทีนี้ทีนี้พ่อพ่อคือพ่อก็คือมีที่ที่ดินมรดกของพ่อนะอีกที่หนึ่งก็คือของแม่ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะของแม่มรดกของแม่ก็อีกส่วนมรดกของพ่อก็อีกส่วนหนึ่งนะคือพ่อก็ได้แบบว่าน่าจะมีปัญหากับแม่แหละคือก็คือได้ย้ายไปอยู่อยู่กับอ่าบ้านที่พ่อมีอยู่เนาะ ทีนี้พี่สาวก็ไปหาพ่อนะพ่อก็ได้เล่าเล่าเล่าทั้งหมดทั้งมวลว่า อ่าแม่เนี่ยเกือบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะลูกเขยตัวดีนะลูกเขยปากหวานก้นเปรี้ยวนะคือแบบว่าอ่าปะลกปะหลอมปะลกปะหลอมจนอ่ะที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอ่าโดนลูกเขยหลอกไปไหมลูกเขยก็ ลูกเขยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีเพื่อนกันลูกเขยอ่ะน้องเขยน้องเขยอ่ะคืออ่ะผัวของน้องสาวอ่ะ ไม่ใช่เป็นคนดีนะ อ่าเขาเรียกรวมความอัปยศไว้ในคนคนเดียวไม่ว่าเหล้ายาปลาปิ้งนะแล้วก็อ่าการพนงการพนันหมดเลยเพื่อนๆขาหมดนะที่สำคัญคือไปหลอกไปหลอกไปหลอก แม่ยายแม่ยายหมดนะหมดแต่เพราะว่าได้ไปอ่าพี่เขยกับน้องสาวพี่เขยกับน้องสาวก็ได้โดนคดีนะโดนคดีแบบว่าเออยาเสพติดแล้วกันนะโดนจับนะโดนจับโดนยาเสพติดแล้วกันเพื่อนๆขาเนาะแล้วก็ที่ดินอะไรก็ไม่เหลือนะไม่เหลือนะตามตามที่ อ่าเขาได้เล่าเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบว่าพ่อก็คือยกสมบัติทั้งหมดทั้งมวลให้พี่สาวคนนี้นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า พ่อพ่อคือรู้ดีนะรู้ดีว่าคือผู้เป็นแม่เนี่ยคืออืมนะไม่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 เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรทีนี้ก็คือแบบว่ายกสมบัติทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้พี่สาวนะคนเป็นแม่ก็ยังไม่ไม่เว้นไม่วายนะเพื่อนกันไม่เว้นไม่วายก็คือยังจะให้พี่สาวไปประกันนะแต่พี่สาวคือเด็ดขาดคือไม่ประกันไม่ยุ่งไม่ไม่วุ่นวายนะเธอทำผิดก็คือรับผิดชอบไปแล้วกันเนาะ และที่สำคัญคือ อ่าตอนจบเพื่อนๆค่ะตอนจบก็คืออ่าพี่สาวก็คืออ่าเขาเรียกอะไร พี่สาวก็ ยื่นอ่าคำขาดนะเพื่อนๆคำขาดกับแม่เนาะ เอามาฟังตอนจบกันแล้วกันแล้วกันมาฟังตอนจบเมาส์มอยลืมคลิปตัดนะมาฟังตอนจบนะเพื่อนขาเนาะก็คือผู้เป็นแม่ก็แบบว่าเหมือนกับโดนของนะว่างั้นเถอะนะตามที่ได้ไปฟังคือเหมือนกับโดนของนะโดนของแบบว่าเออเออลูกเขยว่าว่างั้นก็ว่าว่าไงก็ว่างั้นนะเพื่อนขานะหมดเนื้อหมดตัวนะหมดเนื้อหมดตัวนะทีนี้ก็ เออก็คือพยายามพยายามให้ให้ให้พี่สาวคนนี้คือช่วยเหลือเก็บน้องสาวกับการโน่นนะคือพี่สาวคือใจแข็งคือไม่ยุ่งวุ่นวายนะไม่ยุ่งวุ่นวายแล้วก็ได้ยื่นคำขาดกับคนเป็นแม่นะว่าถ้าแม่เนี่ยย้ายไปอยู่กับพ่อเนี่ยโอเค พี่สาวคนเนี้ยจะส่งเสียให้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนเดิมแต่เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะต้องอ่าผ่านผู้เป็นพ่อเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าพี่สาวคนนี้รู้ไงว่าถ้าถ้าเงินแบบว่าส่งให้แม่เนี่ยแม่ก็จะไปแบบว่าให้น้องสาวนู่นนี่นั่นหมดนะเพื่อนขาเนาะก็เลยแบบว่าเออแม่ก็ยอมรับแม่ก็รับนะทำไปทำมาก็นั่นแหละเพื่อนขาเนาะพี่สาวก็เออแม่ผู้เป็นแม่คือได้ย้ายไปอยู่กับพ่อเพราะว่าตัวเองก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะเพราะว่าอ่า อ่าลูกเขยลูกเขยลูกตัวเองนะรู้ว่าตัวเองด้วยก็ไม่รู้นะติดการพนันนู่นนี่นั่นนะว่ากันไปเพื่อนขานี่เลยครับเพื่อนขาทั้งหมดทั้งมวลนะว่าทำไมนะ ว่าทำไมที่คนอ่าส่วนใหญ่นะอันนี้คือไม่ใช่ทุกคนแบบไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ทุกครอบครัวจะเป็นแบบนี้นะนี่แหละบางทีก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมสาวๆที่บางคนก็แบบว่าทำไมไม่ไปสร้างบ้านทำไมไม่ไปสร้างบ้านทำไมไม่ไปซื้อรถถึงจะมีเงินนะถึงจะมีเงินก็จริงแต่ว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยถึงจะเป็นเรื่องในครอบครัวเนี่ยบางทีมันก็ทะเลาะทะเลาะกันกี่กี่รายต่อกี่รายมาเลยเพื่อนขานะนี่เลยครับเพื่อนขาถ้ายังอ่าเขาเรียกอะไรถ้าอยู่ตัวอยู่ต่างประเทศแล้วอ่ะอ่าไปสร้างบ้านเนี่ยโอเคสร้างสร้างสร้างตอนไหนสร้างตอนที่รู้ว่าตัวเองจะย้ายกลับไปประเทศไทยโอเคตอนนั้นคือสร้างมารู้ว่าเราเออได้ย้ายไปอยู่ประเทศไทยนะโอเคนะนั่นน่ะโอเคแหละเพราะว่าอะไรถ้าสร้างแล้วให้คนอื่นอยู่มันก็ไม่ใช่ของเราไงบางทีมันก็ถึงจะเป็นพี่น้องกันก็จริงอันนี้ถึงจะเป็นพี่น้องญาติพี่น้องกันก็จริงบางทีมันก็อาจจะทะเลาะกันได้นะเพื่อนขานะนี่แหละเหตุผลนะเหตุผลส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็คือของไนท์ก็เหมือนกันคือทำไมไม่ไปสร้างบ้านปกติคือไนท์ก็ไม่ค่อยชอบไปอยู่ไปบ้านรวมๆอยู่แล้วนะบางทีก็แต่ไนท์ก็คือยังนะยังแบบว่า ยังขอเวลาเก็บตังก่อนขอเวลาเก็บตังก่อนแต่คิดจะสร้างบ้านไหมคือยังไม่คิดก่อนตอนนี้ยังไม่คิดนะถึงจะมีเงิน <laughs> ถึงจะมีเงินแต่ก็ยังไม่คิดไม่สร้างก่อนคือถ้าถ้านี่คือแบบว่าเออจะไปสร้างคือนายก็คิดว่านะคิดว่าคือคิดถึงอ่ะคุณคุณคุณปีเตอร์ด้วยคือคือน่าจะไปไม่ไม่ไปสร้างที่ที่บ้านเพราะบ้านอยู่บ้านบ้านอยู่บ้านนอกนะคือ ก็สงสารแกสงสารฝรั่งอยู่ตัวคนเดียวนะคือถ้าจะไปเออไปที่ที่อ่าไปที่ที่มีฝรั่งอ่าไปหาพื้นที่ที่มีฝรั่งอยู่แล้วกันนะคือคิดถึงคุณอ่ะคุณสาแล้วกันนะครับเพื่อนๆขานะนี่เลยครับเพื่อนๆขาเหตุผลเหตุบททั้งหมดทั้งมวลว่าบางคนเนี่ยทำไมบอกว่าอุ้ยไปทำงานต่างประเทศแล้วทำไมไม่มาสร้างบ้านนู่นนี่นั่นนะก็คือบางคนก็มีเหตุผลหลายประการเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้ว่าใครเอามาเล่าสู่กันฟังนะไม่ใช่ทุกคนจะชั่วทุกคนจะดีเสมอไปนะครับเพื่อนๆขาเป็นยังไงครับเพื่อนๆขาเมาส์มอยพอหอมปากหอมคอนะเรื่องคนอื่นก็คือเรื่องของเราคือเอามาเมาส์มอยกันนะครับเป็นวิทยาทานนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ